ค่ะเบาอะไรมีอะไรจะคุยไหมคะ
ตกออกมา
ให้เราเพลงอย่างเดียว
<laughs> ยังไม่ได้บอกเลยค่ะมาจากไหน
อ่า
ครับ ผมเองครับ ผมเองดังเดิมเป็นคนนครศรีธรรมราชแต่มาอยู่ภูเก็ตสี่ห้าสิบปีเลยครับ
ดูไว้นะดูไว้นะ
ครับมาประกอบอาชีพ
มาพบมาพบกับต้าภูเก็ต <laughs> ต้าภูเก็ตตอนนี้อยู่
ครับ
นะโม
แถวไหนคะมาจากไหนคะเทศบาลนครภูเก็ตหรือเปล่าคะ
จะไม่เร็วมากก็พอได้ช้าๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าป้าอุไรค่ะมีอะไรจะคุยไหมคะ คู่นี้พูดน้อยต่อยหนักค่ะ <laughs> ป้าอะไรมีอะไรจะคุยไหมคะยิ้มอย่างเดียว
ให้ลูกพูดแทนก็ได้
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะขอเสียงปรบมือให้กับป้าอุไรแล้วก็คุณลุงนารินทร์อินทวงศ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกก็พูดจากนี้เดี๋ยวนี้นั่นจุ่มมาแล้ว
อ๋อ
เขาอีภูมิใจแม่เขาปั่นผือ ไม่จะจำลูกได้ไหมอ่ะ
อีท่ามนิดนึงว่ารบกันบ่อยไหมทะเลาะกันบ่อยไหม ไม่ผมเห็นลูกมาก
ไม่ใช่อยู่ที่นครอยู่ข้างทางรถไฟ
ไม่คนแต่แล้วพอรบสักข้าวมุงรบสักข้าวมุง <laughs> รู้กันเลยมา
อ่า
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติคณะกรรมการทุกๆคนนะคะ วันนี้มาแบบตื่นเต้นนะคะแต่เราทางไล่ทางพี่น้องแปดคนแล้วก็ล้านล้านแล้วก็เล่นเล่นของคุณพ่อนารินคุณแม่อุไรนะคะเราอยู่ด้านล่างเป็นผลิตภัณฑ์ของความรักของฐานทางคู นะคะคือจำเป็นที่ต้องมาคุยเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมตัวแต่ทางสองคนนี้นะคะ
สนุกไหม
ก็มีความเตรียมใจเต็มร้อยนะคะ คือจากการที่ขอนารินพูดเมื่อกี้นี้นะคะ
นะโม สนุกไหม
คือฐานทางซ่องเนี่ยพบรักกันสมัยย้อนกลับไป ห้าสิบห้าปีนะคะ นะคะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามปีแถวที่รู้นี่พอนารินเป็นคนนครศรีธรรมราชที่ทางปากพนังนะคะ แล้วก็ตามความฝันของวัยรุ่นสมัยก่อนก็เข้ามาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตมาพบรักกับเจ้าสมัยก่อนคืออยู่ที่โหลงย่างนะคะแต่จริงๆนะคะด้วยความรักของฐานทางซ่องฝ่าฟันมาจนถึงบัดนี้ทำให้มีลูกทั้งหมดแปดฐานนะคะ พอเท้าที่ขอพูดแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ เออเราเตรียมพร้อมครอบครัวที่ขอเลี้ยงมาจากเถื่อพ่อแม่ก็ไม่ได้มีการศึกษาสูงมากนะแต่ด้วยความรักที่ลูกๆทุกคนสามารถสัมผัสได้นะคะ คือขอกับแม่เนี่ยสู้ทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกเนี่ยได้มีการศึกษาให้ความรู้สูงสุดเพราะในที่สุดแล้วความรักแล้วก็การศึกษาที่พ่อแม่ให้ลูกๆเนี่ยทำให้ลูกๆทุกคนมีวันนี้ได้และพวกเราทุกคนนะคะมีความสุขในความรักที่พ่อและแม่ให้กับพวกลูกทุกคนนะคะเพราะวันนี้พวกเราทั้งหลายนะคะอยากแสดงความรักให้กับพ่อกับแม่ที่ฝ่าฟันจนให้พวกเรามีวันนี้ได้นะคะขอบคุณมากๆเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณหมาค่ะขอบค่ะขอบคุณขอบคุณคุณลุงนารินและคุณเป้าอะไรนะคะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวข้ออนุญาตนิดนะคะลูกๆด้านล่างอยากแสดงความรักให้กับพ่อกับแม่ได้หมดนะคะ
ค่ะ ช่วง ค่ะ ค่ะช่วงที่ลูกขึ้นมาพูดนี่ไม่มีคะแนนแต่อย่างใดนะ <laughs> ค่ะ ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากรอบแรกค่ะเชิญเลยค่ะเอ่อ ค่ะอ๋อนี่เยอะจริง
นะคะก่อนอื่นข้อข้ออนุญาตนิดนึงนะคะ
ๆค่ะ
จากการที่พวกเราในบางครั้งเนี่ยโตมาทุกคนต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนพวกเราไม่เคยได้กอดแม่รักแม่แต่ณสมัยปัจจุบันเวลาเรารักพ่อรักแม่ลูกๆสมัยนี้จะมีการแสดงออกอย่างสุดๆนะคะวันนี้เลยขอโอกาสนะให้ทุกคนเป็นพยานว่าครอบครัวเรานะคะอยู่อย่างอบอุ่น
ค่ะ
อยู่ได้ด้วยความรักนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ตบมือ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะโอ้ครอบครัวอินทวงศ์ด้วยนะคะขอบคุณครอบครัวอินทวงศ์ค่ะ
โอ้โห มากันหมดตั้งแต่อยู่คนหัวปี
ค่ะ วันนี้วันแห่งความรักจริงๆนะคะสายใยรักแห่ง
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ครอบครัว ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่านก็ได้รู้จักนะคะ ทั้งหมดเจ็ดคู่เลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทั้งเจ็ดคู่ด้วยค่ะน่ารักมากทรงคุณวุฒิกันทุกท่านเลยทุกคู่เลยนะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
อันนี้กรรมการหนักใจหรือจะตัดสินใจจะตัด
แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเรานี่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของครอบครัวมาก่อนแล้ว
จะตัดสินคะแนนยังไง ค่ะ
นะครับ ถึงมาเป็นตรงนี้ได้นะครับ ก็ฝากไปยังคณะกรรมการด้วยนะครับ
เพราะว่า
แล้ว
ท่านคณะกรรมการก็มีหลักเกณฑ์อยู่แล้วเลยนะคะว่าจะให้คะแนนอย่างไร
ครับแน่นอนครับผม ครับ
หลังจากที่เราได้ประกวดแล้วก็ได้ตัดสินแล้วก็อยากจะเรียนเชิญตัวแทนของคณะกรรมการนะคะหนึ่งท่านออกมาสรุปผลการตัดสิน
ครับ ครับ
อ่า
ให้ท่านผู้มีเกียรติ
เดี๋ยวมีตอบปัญหาไหม
ค่ะมีค่ะ
แน่นอนครับมีครับ
จะ